ภัยคุกคามทางอารมณ์ จ๊ะจ๋า พริมรตา เดชอุดม นักแสดงสาวชื่อดัง ขอใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม จ๊ะจ๋า พริมรตา แชร์ประสบการณ์ชวนอึ้ง เป็นอุทาหรณ์ให้แฟนๆ และใครหลายคนที่อาจจะกำลังเผชิญหน้าอยู่กับเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกัน เมื่อล่าสุดต้องถูกหนุ่มกลัดมันวัย 15 ปี คุกคามความรู้สึก ด้วยการส่งภาพถ่ายอวัยวะเพศและข้อความ 20 บวก ที่มีเนื้อหามุ่งเน้นเรื่องเพศ เรื่องใต้สะดือ และอีกมากมาย โดยจ๊ะจ๋า พริมรตา ที่อดทนพูดคุยกับหนุ่มกลัดมันรายนี้อย่างมีสติ นอกจากจะกล่าวตักเตือนด้วยความหวังดี ว่าพฤติกรรมดังกล่าวที่กำลังกระทำอยู่นั้น มีความผิด และสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้แล้ว เจ้าตัวยังได้บอกเล่าความรู้สึกผ่านการเขียนแคปชั่นใต้โพสต์อีกด้วย เอาจริงคนพวกนี้น่าสงสารนะคะ ว่ากันตรงๆ เขาก็เป็นมนุษย์แบบเรา มีหัวใจ มีความรู้สึก แต่เหตุผลที่ทำให้เขาส่งอะไรแบบนี้มามันก็คงมีหลายอย่างเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอหรอกค่ะ เมื่อก่อนเคยทั้งด่า บลับกลับ เงียบใส่ แต่ก็เหมือนยิ่งกระตุ้นให้เขาทำมากขึ้นมากขึ้น ลบแล้ว บล็อก แล้วก็มีมาอีกเรื่อยๆ ครั้งนี้จ๋าเลยคิดว่าลองใช้ความเมตตาตอบโต้เขาดูสิ อาจจะดูโลกสวยนะ แต่มันอาจจะแตกต่างจากคนอื่นแล้วกระตุกใจให้เขาหยุดคิดได้บ้าง เขาหยุดค่ะ เขาขอโทษ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำกับคนอื่นต่อไหม แต่ถ้าสิ่งที่จ๋าทำไปมันทำให้เขาคิดได้ไม่ทำอีก มันก็จะดีกับผู้หญิงอีกหลายๆ คน รวมถึงตัวเขาเองด้วย เอามาแชร์ค่ะ ว่าครั้งหนึ่งเคยรับมือกับความหยาบคายด้วยดอกไม้ แทนการหันหลัง หรือโยนหินกลับไป